กว่า สิบสาม ปีที่มีเดียเซ็นเตอร์เป็นผู้ผลิตตู้เติมเงินและตู้หยอดเหรียญประเภทต่างๆ ด้วยระบบออนไลน์ และเป็นผู้พัฒนารูปแบบการให้บริการผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชันบนมือถือ ที่สามารถบริหารจัดการข้อมูลเครดิตหรือผลกำไรจากตู้เติมเงิน รวมทั้งสินค้าสร้างรายได้ประเภทต่างๆ บริษัทมีเดียเซ็นเตอร์จำกัด ยังได้รับใบอนุญาตให้ประกอบธุรกิจการชำระเงินจากธนาคารแห่งประเทศไทยด้วย จากการดำเนินงานที่ใส่ใจในคุณภาพและบริการ ทำให้บริษัทเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง และสามารถขยายฐานลูกค้าเพิ่มขึ้น จนมีผู้ใช้สินค้าและบริการทั่วประเทศ บริษัทจึงได้ขยายทุนจดทะเบียนจาก ห้าสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อย ล้านบาท เพื่อพัฒนาสินค้าและบริการมุ่งสู่ความเป็นเลิศในระดับอาเซียน สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการตู้เติมดี และใช้สินค้าเครื่องหยอดเหรียญแบรนด์ สมาร์ทโก และยังมีผลตอบแทนให้กับเจ้าของตู้อย่างคุ้มค่า วันนี้เราพร้อมที่จะเป็นผู้นำด้านระบบเซิร์ฟเวอร์และการชำระบิล เติมเงินออนไลน์ ผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ รวมทั้งในอนาคต บริษัทมีเดียเซ็นเตอร์จะมีความสามารถในการทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการเงิน ทั้งเรื่องของสินเชื่อและ อี-มันนี่ รวมถึงศึกษาวิจัยพัฒนาเพื่อก้าวไปสู่ผู้ให้บริการด้านโซเชียลแบงกิ้งอย่างเต็มรูปแบบ บริษัทมีเดียเซ็นเตอร์จำกัด มีบริษัทลูกชื่อ บริษัท e-Payment Provider System จำกัด หรือ อี พี พี เอส มีทุนจดทะเบียน หนึ่งร้อย ล้านบาท จัดตั้งขึ้นเพื่อทำธุรกรรมด้านการเงินอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-Money และ e-Wallet ได้โดยตรง เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าและผู้ประกอบการในยุคสังคมไร้เงินสด และยังมีบริษัทลูกอีกบริษัทชื่อ บริษัท MyStar Network จำกัด ใช้ชื่อโปรเจกต์ว่า MyStar ซึ่งสินค้าใน MyStar ไม่ได้จำกัดว่าเป็นสินค้าแค่บางอย่าง แต่จะเป็นทุกๆอย่างที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน หลักการของ MyStar คือ ระบบช้อปปิ้งออนไลน์ สร้างรายได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึงยังมีบริษัทลูกอีกสองบริษัทคือ บริษัท Smart Network จำกัด และบริษัท Techpoint จำกัด เพื่อตอบโจทย์โลกธุรกิจที่กำลังเติบโตขึ้นในอนาคต เราพร้อมมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อความสุขของครอบครัวมีเดียเซ็นเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นความสุขของลูกค้า ความสุขของคู่ค้า และความสุขของพนักงาน มีเดียเซ็นเตอร์ รวมพลังร่วมใจก้าวไปสู่ความสำเร็จ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมขอนำเสนอสุดยอดแพลตฟอร์มของคนไทยนะ โดยบอสภัทรพลรัตนดาวเรือง นึกถึงความสำเร็จนึกถึง MyStar วี แปด สมัครฟรีนะครับ เดี๋ยวเราลองรับชมดูนะฮะว่า MyStar วี แปด คืออะไรนะก่อนที่จะรับชมสำหรับท่านที่สนใจนะฮะอย่าลืมติดต่อชื่อเบอร์โทรที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนะฮะติดต่อผู้แนะนำได้เลยนะครับตามลิงก์ที่ปรากฏด้านล่างนี้นะครับ เราลองมารับชมครับ MyStar คืออะไรฮะ MyStar ก็คือแอปที่ให้ทุกคนสามารถนำสินค้ามาขายได้นะครับ วันนี้ผมก็นำรีสอร์ทหรือบ้านของขึ้นมาขายนะฮะจุดเด่นของ MyStar ก็คือเมื่อเราเป็นสมาชิกแล้ว หรือเป็นนักธุรกิจแล้ว เราแนะนำเพื่อนมาซื้อสินค้าอะไรก็ได้ เราจะขายเอง หรือสมาชิกมาซื้อ เรารับไปเลยครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะและที่สำคัญยังรับแผน B อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยแบ่งเป็น ห้า ชั้น ชั้นละ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า ชั้นนะครับ สินค้าที่นี่มีหลากหลายนะครับ เราจะนำมาขาย หรือใครจะนำมาขาย เมื่อเราเป็นนักธุรกิจแล้ว เราแนะนำเพื่อนมาซื้อสินค้าใครหรือสินค้าเราเอง ผู้แนะนำรับไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกแผน A นะครับ ส่วนแผน B อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ลึก ห้า ชั้นครับ เดี๋ยวเราลองรับชมต่อครับ แผน MyStar วี แปด นะครับ ง่ายๆครับ มีสองแผน แผน A กับแผน B แผน A เขาเรียกรวยเร็ว แนะนำปั๊บรับทันทีครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าอย่างที่บอกวันนี้ท่านเป็นนักธุรกิจ MyStar ใครก็แล้วแต่ที่นำสินค้ามาขาย แม้ไม่ใช่สินค้าของท่าน ท่านก็รับไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกแผน A รวยเร็ว ส่วนแผน B รับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า ชั้น เขาเรียกรวยนาน เป็นยังไงลองรับชมต่อนะครับ อย่างที่บอกนะฮะ วันนี้การที่เราเป็นนักธุรกิจ แล้วมีผู้คนนำสินค้ามาขายจะมี พี วี นะฮะ พี วี ก็จะแบ่งเป็นสองส่วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็นแผน A ก็คือค่าแนะนำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราแนะนำใครมาซื้อรับไปเลยครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าทุกรายการ และอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แบ่งเป็นชั้นละ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า ชั้นนะครับ โดยใครที่จะรับแผน B นะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า ชั้น ถ้าเราแนะนำสองคนรับไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งชั้น ถ้าแนะนำสี่คนรับ สิบเปอร์เซ็นต์ สองชั้น ถ้าแนะนำหกคนรับ สิบเปอร์เซ็นต์ สามชั้น แนะนำแปดท่านรับ สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ชั้น แนะนำสิบท่านรับ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า ชั้น อันนี้ไม่กำหนดเวลานะครับ สำหรับเทคนิคการแนะนำอย่าลืมนะฮะ ติดต่อชื่อเบอร์โทรที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเรารับชมต่อครับ การที่เราได้แผน A ก็คือเราสมัครแล้วเป็นนักธุรกิจแล้วแนะนำเพื่อนมาซื้อสินค้าอะไรก็ได้รับไปเลยครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีครับไม่จำกัดจำนวนแนะนำมากได้มากในแผน A นะฮะแล้วในแผน B สิบเปอร์เซ็นต์ ลึกห้าชั้นนะ โดยโครงการนี้ชื่อว่าซื้อร้อยได้ล้านเป็นยังไงครับ เราคำนวณเป็นชั้นแต่ละชั้นต้องมี หนึ่งหมื่น คะแนนขึ้นไปนะครับ ยกตัวอย่างครับ วันนี้ เราเป็นนักธุรกิจ เราแนะนำเพื่อนเพื่อนจะซื้อสินค้าอะไรก็ได้เราได้ค่าแนะนำนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในตัวอย่างสมมุติว่า มีคนซื้อสินค้าห้าร้อย พี วี ท่านรับไปเลยครับสองร้อยห้าสิบครึ่งหนึ่งฮะ แล้วท่านแนะนำสิบคนก็ สองพันห้าร้อย อันนี้คือแผนรวยเร็ว ส่วนแผนรวยนานก็ สิบเปอร์เซ็นต์ อีกห้าชั้น แต่อย่างที่บอก ในชั้นที่หนึ่งเราแนะนำสิบคนเพิ่งได้ ห้าพัน คะแนนยังไม่นับชั้น ถ้าสิบคนไปแนะนำต่อเป็นร้อย ร้อยคนซื้ออะไรก็ได้ถ้ามีห้าร้อยคะแนน ก็เป็น ห้าหมื่น คะแนนอันนี้นับเป็นชั้นที่หนึ่งเพราะเกิน หนึ่งหมื่น คะแนน เน้นชั้นที่หนึ่ง ห้าหมื่นห้าพัน เรารับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าพันห้าร้อย และในชั้นที่สอง ร้อยคนไปแนะนำอีกคนละสิบเป็นพันคน พันคนจะซื้อสินค้าอะไรก็ได้ใครแนะนำก็เลยรับไปเลยครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งพัน คนนะ คูณห้าร้อยคะแนนก็คือ ห้าแสน เรารับ สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นนี้รับ ห้าหมื่น ในชั้นที่สามครับพันคนแนะนำอีกคนละสิบ เป็นหมื่นคนหมื่นคนซื้อสินค้าอะไรก็ได้ผู้แนะนำรับไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนเรารับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ในชั้นที่สามนะแม้เราไม่ได้แนะนำนะแต่เราได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าชั้นอันนี้ชั้นที่สามนะครับ หมื่นคนคนละห้าร้อย พี วี ก็คือห้า ห้าล้านเรารับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ห้าแสนนะฮะ ในชั้นที่สี่นะครับ หมื่นคนแนะนำอีกคนละสิบ ก็จะเป็นแสนคนแสนคนซื้ออะไรก็ได้คนแนะนำรับไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรารับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ในชั้นที่สี่เป็นแสนคนซื้อคนละห้าร้อยคะแนนห้าสิบล้าน เรารับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อีกห้าล้าน และในชั้นสุดท้ายก็เรียกชั้น ชั้นรวยนะครับ เมื่อแสนคนไปแนะนำอีกคนละสิบก็เป็นล้าน ล้านคนซื้ออะไรก็ได้คนแนะนำรับไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกแผนรวยเร็ว อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เรารับในชั้นนี้นะชั้นที่ห้าล้านคนคนละห้าร้อย ห้าร้อยล้านเรารับ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ครับ ห้าสิบล้านเห็นไหม ลงทุนครั้งเดียวซื้อห้าร้อยคะแนนนะแนะนำเพื่อนกี่คนก็ได้ถ้าแนะนำสิบคนก็รับห้าสิบล้านในแผน B นะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนครับ ในแผน B นะฮะ อย่างที่บอกชั้นที่หนึ่งถ้าไม่ถึงหมื่นคะแนนเราแนะนำสิบคน ห้าพัน คะแนนยังไม่นับเป็นชั้นที่หนึ่งเพราะฉะนั้นสิบคนไปแนะนำต่อเป็นร้อยคนคนละห้าร้อยคะแนนก็คือ ห้าหมื่น คะแนนอันนี้เรียกชั้นที่หนึ่ง ในชั้นที่สองนะร้อยคนไปแนะนำอีกคนละสิบก็เป็นพันคนรับอีก ห้าแสนคะแนนในชั้นที่สาม พันคนไปแนะนำอีกคนละสิบ ก็จะมีห้าล้านคะแนน ในชั้นที่สี่หมื่นคนแนะนำอีกคนละสิบ ก็จะมีห้าสิบล้านคะแนนและในชั้นสุดท้ายเรียกชั้นรวยชั้นที่ห้า แสนคนไปแนะนำอีกคนละสิบก็จะเป็นล้านคนคนละห้าร้อยคะแนนก็ห้าร้อยล้านและทั้งหมดนี้เรารับ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกชั้นนะครับก็ห้าสิบห้าล้าน ลงทุนครั้งเดียวนะฮะสมัครฟรีซื้ออะไรก็ได้ห้าร้อยคะแนนแนะนำใครซื้ออะไรก็ได้รับไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นละ สิบเปอร์เซ็นต์ รับแบบรวยนานอีกห้าสิบห้าล้าน ตลอดไปนะครับเพราะเรามีโครงการซื้อร้อยได้ล้านวันนี้ถ้าเราซื้อเดือนละหนึ่งร้อยเรารับสิบเอ็ดล้านแต่ถ้าเราซื้อเดือนละห้าร้อยก็มีสิทธิ์รับเดือนละห้าสิบห้าล้านนะครับยังไม่จบครับ เรายังมีกองทุน สำหรับพัฒนานักธุรกิจ กองทุนต่างๆไม่ว่าจะเป็นการจัดประชุมทริปท่องเที่ยวหรือโปรโมชั่นอาจจะมีกองทุนซื้อบ้านซื้อรถในอนาคตนะครับ และ สิ่งที่เราควรรู้ วิชาที่จะทำให้เรารวยก็คือ วิชาทางการเงินผมแบ่งเป็นสี่ด้านนะครับ รายได้รายจ่ายทรัพย์สินและก็หนี้สิน คนที่รวยนะครับเขาซื้อบ้านหรือซื้อรถเขาจะให้คนอื่นเช่า ก็จะมีรายได้ เขามีเงินก็ปล่อยกู้ก็จะมีรายได้เว้นคนรวยก็จะรวยมากขึ้นส่วนคนร้อยละเก้าสิบนะครับซื้อบ้านซื้อรถมีแต่รายจ่าย มีเงินก็จ่ายดอกชีวิตก็ลำบากแต่วันนี้ชีวิตเปลี่ยนถ้าท่านตัดสินใจเป็นสมาชิก นักธุรกิจ MyStar ท่านจะได้แผน A รวยเร็ว แผน B รวยนาน ท่านอาจจะมีกองทุนซื้อบ้านซื้อรถ และทั้งหมดนี้อย่าลืมติดต่อชื่อเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือสุดยอดแพลตฟอร์มของคนไทยนะฮะ โดยบอสภัทรพลรัตนดาวเรืองนะครับนึกถึงความสำเร็จนึกถึง MyStar วี แปด สมัครสมาชิกฟรีนะครับ สำหรับท่านที่สนใจ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากเข้าโครงการซื้อร้อยได้ล้าน ติดต่อชื่อ เบอร์โทรและนามสกุลที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับและพบกันใหม่สวัสดีครับ